สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ในสิล้าง
น้องเตยสาวลาวคือเก่าเด้อจ้า ตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศสีแลงๆ ก็อยู่ไฮ่อยู่นากันเนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมากินส้มเนาะพี่น้อง ก็สิมาตำมะกล้วยหรือว่าตำมะกล้วยกับตำมะงิ้วเนาะพี่น้อง มานาน้องพัสราคือเก่า บ่มี เมื่อกี้นี่ก็หากะมาแต่ไปเอาเนาะพี่น้อง แต่น้องเตยก็บ่ได้ถ่ายเอาเนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาตำกันเลยเนาะพี่น้อง บัดนี้ฮะ กินส้มละแลงพี่น้อง กินส้มละแลงพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ ก็สิมายำหมากงิ้วกันเนาะพี่น้องบัดนี้ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
มายำหมากงิ้วกันจ้าพี่น้อง เมื่อกี้นี่ไปเอา น้องเตยก็ไปถ่ายเอาเนาะพี่น้อง
มายำหมากงิ้ว
เอากาบมันออกดิ
เอากาบมันออก
เสร็จแล้ว
ยำหมากงิ้ว
นี่พี่น้อง หมากงิ้ว
บ่ยากล้างเด้อ คำล้างมันสีดำ
หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง
บรรยากาศยามแลง
เด็ดแท้ มึงมาดิ เด็ดแท้เลย โอ้ย คืออยู่ บอกมึงอยู่ สาวบอกมึงอยู่ คือดิ อีกช็อตหนึ่ง มา อ๋อ ถ่ายคลิปเลยนะ
โอ้ หักแล้วครึ่งหนึ่ง เอียแล้วครึ่งหนึ่ง
มาพี่น้อง ปอกงิ้วกัน น้องเตยจะเป็นคนที่ปอกงิ้วช้ามากเลย
อยากกินได้นะ เมื่อยเด้ อิ่วน้ำใส่ก็เมื่อย พามาเบิ่งสาวๆ ปอกหมากงิ้วกัน
กล่องเขาเดิน มีแต่กล่องเขาได้นะ ใช้เบอร์สกล่องบ่
มา มา
เปลือกมันผสานใส่หั่นเนาะ
มาแล้วเขาเอาออก
กระสาบกระสาบ
หมดนี้แล้ว
กระสาบกระสาบ ถ่ายสองกล่องเลยเหรอ
ปอกหมากงิ้ว
ปอกงิ้วนะพี่น้อง ฮ้อน
มีดเบิดแล้วบ่
เฮาคือซ่าเลยพี่น้อง
เบิดแล้ว เดี๋ยวสิให้น้องนีน่าก็ได้นี่
ตัวบ่ถนัดใส่มือ
ใส่ปาก
ปอกบักงิ้วครับ เป็นวิธี เป็นบรรยากาศของน้องๆ เพิ่นครับ ที่เพิ่นแบบว่า
อยู่ธรรมชาติเนาะ
อยู่แบบธรรมชาติแบบบ้านๆ ครับ ฟีลแบบบ้าน
ๆ กินก็กินของในบ้านนั่นแหละ บ่มีดอกหมากสตอบ่เลิก
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ลเนาะ ยามอยากได้กินบักส้มบักแซว เอ้ย หรือบักเกี้ยงจังซี่เนาะ
ไปกินอยู่
กินบักเกี้ยงก็พอได้กิน แต่ว่าก็ต้องเข้าไปไกลเติบ 10 กว่าหลัก
โอ้ฮ้อนอะไรโลอันนี้
บ่มีดอกหมากทุหลอกทุเรียนนะโอ้มีแต่บักงิ้วนี่แหละ
นี่ข่อยกับบุกิน
มันบ่มีให้กินแพง
จังอันนั้น
เอามาปลูกแล้วสตรอเบอรี่เอามาปลูก
ได้ละ
ปลูกได้เลยเว้ยปลูกหน้าหนาวเลย อันนี้มีหยังครับนั่งเบิ่งเขา
อ้าวเมื่ออิ่วน้ำเนาะบ่มีมีดหั่นน่ะ
แม่นบ่ ว่า
เดี๋ยวเสียวหายแป๊บนึง
ขอช็อตนี้เด้อไปตัดออกเด้อบังกล้องนะ
มันสิบคมบ่เลย
ลองดู กินมันก็ได้ตัว โอ้ยเอาปาดดีๆกินก็ได้ตัว ฟานเปลือกออกหน้าหนาวหรอวะ ได้บ่ อือ
น้องเตยได้จังหมากนะเจ้านะ
บ่เป็นนี่บ่เป็น
ยำเนาะพี่น้องบัดนี้ก็ให้น้องพัสลายำเนาะ
เดี๋ยว จักหน่อยตาย
เอากระกี้อีกแล้ว
มีดได้เตย
ไม่
วางบ่
ไม่กลน
อันไหนลากมันไปใช้ไม้แล้วกันนะ
จ้า
มันบอกผู้สาว
สักกะมาย้ำอันนี้ก่อนนะ มาย้ำนี่มันแล้วเดี๋ยวนะ
ไปว่าจังไค
อะไรมาซ้อมขาย
อ้าวเกือบตก
มาอันยำมาเงี้ยวกันจ้า
เห็นยังอันนี้
อืม ล้างบักอันนี้ กับกล้วย
มายำแบบนี้
ล้างมากล้วยใส่ขี้ไก่
อ้าว
<laughs> ขี้ไก่ก็ลายบ่เลย
นี่ทางหลังจ้ะนี่คือน้ำกระเพน
เอาเรียกว่าใส่น้องนี่น่าเซย
เอาไหมเบียร์จากบ้านไหม
เอากับ
น้ำตาลสดด้วยนะ
ไปยกซอยก็ได้
เรื่องพระเจ้า
น้ำอ้อยด้วยนะ
น้องที่ถ่ายกับน้องนี่น่า แต่มันย่ำแต่แบบนี้ นะ
ไปพอดีเด้อมีผลผลิตให้เราเก็บมา เดี๋ยวไปเบิ่งซุ่มนั้นซอย บักอันนี้บักงิ้ว งิ้วบักงิ้ว นี่เด้อไผซอยเด้อต่างเลยเด้อนี่เด้อ นี่ บักกล้วยเฮาก็ฟานเป็นเพียงๆเอาก็ได้ มะขามเด้ออยู่ไส
มาขามเข้าไป
ผู้อยู่เทิงผู้
อ่าน ขามก็ตำใส่กับบักนั่นนะ เย้
เบิ่งผู้บ่าวพังไทยซอยค่ะ พี่น้องซอยหัวสิไค
ใส่หัวสิไข่สู่กิน
เพิ่นอยากมีขานะเลยซอยขา
สิไข่สิไข่
โอ้พี่ชายเหรอ
เอาน้ำผักแยงมาปลูกชิคกี้พายก่อน
เฮากับเป็นมือกล้องที่ดีเนาะพี่น้อง
มองได้เป็นตะเบิ่งกับทายเข้าไปซูมเข้าไปให้เบิ่งแหน่เด้อ
ซุ่มขักแท้เนาะ โอ้ พักความดีแท้เนาะบ่าวนาย
FC เนาะเพื่อ FC ก็เฮ็ดได้เบิดกูอย่าง
โอ้
น้องเตยก็เป็นตากล้องไป
คือผ่าแท้
เดี๋ยวไปดู คือฮอดตอนน้อยๆเลย แบบบ่ได้กินแบบนี้มาดมนะ
พุทโธจังโธธรรมโมสังโฆ
ปาดหน่อยเนาะ ใส่ส้มขามใส่น้ำตาลเข้าไป มันก็เป็นเรื่องปกติ
ถ้าฉันเป็นไอ้นายฉันจะเอาตังค์ให้ผู้หญิงน่ะ
เป็น เอาเหรอ นึกว่านั่งตั้งมาแม่นติ เอาไปซะ เฮ้ยแต่ว่านั่งตั้งบ่ได้เลยมันออกเลย
น่ะ เอานะนั่งได้
เตยมันออกเลยเตยเอ้ย
เนี่ย
ระวังได้
เนี่ย
ไก่เพิ่นก็หลายหลายเลยครับหลายแฮะไก่
เอามาดูกระซามของรังเจ้านะ
โอ้ยว่าจะให้นี่สงสัยหน่อย
ตำมักพริกกินเมี่ยงเนาะพี่น้องบัดนี้ตำเมี่ยงนี่พี่น้อง
เนี่ยมาเอาตัวท้ายก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวสิ เอาตัว ตัดใส่ก็ได้
ตามกันพี่น้อง ใส่เลยบ่หัวสิไข่นี่
ใส่เลย
อันนี้เด้ พี่น้อง
นี่เห็นบ่พี่น้องคนอยากมีขา
เออ
โอ้พ่อมถั่วเบิดเลยนี่
บ่ได้กินได้ข่อย เบิด ลงทุนซื้อมาตั้งแต่เซโนเลยนี่ ย่านมาฮอดแล้วย่านน้องว่าบ่มีข่าว
ถ้า
<laughs> ก็เลยซื้อมา
พัสลาเพิ่นก็เกลือไก่อยู่หลุมพู้นพี่น้อง
สารวนค่ะอันนี้เรา
ไก่เพิ่นก็หลายหลายพู้นพี่น้อง
เดี๋ยวสิยังเกลือใส่คลิปไปบ่2 นาที
โหพี่น้อง
บ่าวนายเป็นคนซอยข่อยเป็นคนตำ
อืม หมอ
พอบ่
แต่มัก ไปเอาบักนาวมาไป ฝานเปลือกใส่ให้มันหอมจักหน่อยไป
ต้นนะ
ไปพัสลาไป คันบ่ลงมือแล้วบ่ได้กินบ่ได้แล้วครับ ต้องได้ลงมือครับ
บ่ใช่ดอกบ่ใช่ดอก
โอ้ยที่แท้เขาเฮ็ดให้กะบ่ได้กินคือกันเพิ่นหาว่าเฮ็ดได้ใส่
ตำเมี่ยงกับสาวลาวครับ มาเด้อกินนำกัน อีกจักหน่อยดูน้ำตาล
พอบ่
โอ้ยหน่อยเดียว เออ
ใส่แล้วปลาแดกใส่น้ำปลาก็มี
การ
ไหน
เมื่อแบตสู้ชีวิต
บ่าวไทยมาตำเมี่ยงให้กินพี่น้อง
จริงๆแล้วเอาครกเอาไปตำหม้องอื่นก็ได้เลย
แบตข่อยยัง1%ทุกคน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เมื่อบอกไม่ได้
แหละลืมเปิดกล้อง
แน่ อันนี้ผมบอกเลยผมเฮ็ดเพื่อ FC ทุกๆคนโดยเฉพาะเลยครับบ่ได้เพื่อผม
บ่บ่บ่เจ้าอยากเบิ่งเจ้าอยากเบิ่งเจ้าอยากเบิ่งเฮาเฮ็ดพอบ่
แล้วแต่มักเอาเลย
ใส่อีกก็ได้นะ เออพอแล้วก็ใส่น้ำปลาไปแล้ว
ผักสลัดน้ำเทียมเขาแซ่บว่ะ
โอ้ยน้ำลายแตกเด้อพี่น้อง
หอมละหอมละ
เดี๋ยวจะซีมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าอย่าฟ้านี่นี่นี่เอาซิมเบิ่งดูบ่ได้ให้แจ็คสันโอ้ยใจเย็นสิลูกเอ๋ย
น้องพัสลาตำเงี้ยวเนาะพี่น้องแบบนี้ฮะ
ถึงเพิ่นสิหน้าตาบ่งามแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อครับ
จะไปย่องฮอนตี
โอ้ย
ตำเมี่ยงสูตรบ่าวไทยกะแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่
แซ่บแล้วเนาะ
กินกับมะกล้วยพี่น้อง
เอาไปเลยบ่
ไปโลดเจ้ากินก่อน เขาบ่ได้อยากไปได้ตามอันนี้เขาเป็นแบบมันบ่มีปลาแดกมาบ่แซ่บ
ต้องปลาแดกบางเนาะ
ตำหมดอันนี้ก่อน
เอาใส่ผมเฮ็ดเป็นภาพสโลว์ใส่ดนตรีเข้าไปเป็นให้ว่า
เพลงยังก่อนนะ
ให้ก็นั่งฟ้านั่งสวรรค์ปวด
เพิ่นตำแล้วเพิ่นก็ไปนั่งอยู่พี่น้อง
เที่ยวปัดเที่ยวบายผมก็ได้
มาพี่
เจ้าถึงส่งมาจ้ะ
มาพี่น้องมากินตำเมี่ยงวันนี้เฮาตำแล้วเลยเนาะน้องปัสลาเพิ่นก็อยากขี้ไก่
ถ่ายเบิ่งในกี่ไกลเห็นหรือบ่ถ่ายแล้วบ่
ล่างเลยพี่น้อง
โอ้ย
เตยไปถ่ายเอาซ้ำ
ไอ้กี่ไกลดิ
มามามากินเมี่ยงนำกันพี่น้อง
อุ้ยของข่อยอุ้ยอุ้ยของจังได้
อันนี้ก็คือตำมังอิวพี่น้อง
หาหนังคนอื่นดีกว่า เจ็บท้อง
ซ้ำสิเจ็บท้องมันเนี่ย
บ่ล้างบ่
จักส้มมะนาวจักส้มเมี่ยงแย่
กินส้มเมื่อนี่เห็นผลเลย
เมื่อนี่ซ้ำสิเล่นของน้ำ
มาเด้อครับ กินส้มนำกัน เอ้ย กิน อ๋อ อยากกินเมี่ยงบ่นี่นะ
มันบ่แม่นปลาแดกตอนบ้านเฮาก็เลยสิบอกโอเคปานใด
ผักแก้ม กินแบบนอนตื่นมากินส่วงๆ เพิ่นว่า ค่อยเมือ ตัวนี้มันแซ่บกว่า มันบ่เหนือ
เผ็ด
ก็มีฮอดเกลือวะ มึง นี่แหละ
เมี่ยงสูตรบ่าวไทยพี่น้อง
แซ่บเลย
เผ็ด พากันจ้ำกินกับข้าวแล้วพี่น้อง
แสบท้อง
เผ็ด
พอดีแซ่บ บ่เคยให้หรอก
หันเด้ไก่ได้กินแล้วก็บ่วนใส่ละวนเด้เนี่ย
มันอิ่มไหม เอาไข่มันสองเดียว
เผ็ดพี่น้อง
มือจนดำ
โอ้ย พี่น้อง ตอนนี้เขาก็อิ่มแล้ว เผ็ดจนออกหู เผ็ดกระดอก เผ็ดกระเดียพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำนะคะ ก็สิได้เวลาเมือแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องเตยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่กะฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้น้องเตยเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อ สบายดี บ๊ายบาย